สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ หมาย่อมกินอาจมฉันใดคนใจชั่วใจสถุนใจบาปอย่างนี้เถิดก็ย่อมสำลากความชั่วออกมาให้เห็นฉันนั้นแม้จะไม่มีความหยาบคายก็ตามที
เมื่อวานนี้เราทำเท พื้นถนน เสียงใครอยู่ข้างนอก ลุงหรือเปล่า เทพื้นถนนนะคะ เทพื้นถนนตรงทางเข้าวัดดอนสวรรค์นะแล้วก็ป้าก็ได้ลงคลิปมนโอมเข้าไปร่วมกันตั้งชื่อมาหนึ่งชื่อล้านความหมายนะคะก็ลงทีเดียว3คลิปรวดเลยช่องมนโอมเพราะว่าแอดมินลา3วันนะคะทุกคนก็มีจังหวะก็ลงอาจจะลงทีหลังเพื่อนอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะช่องมนโอมนะคะแล้วก็อย่าลืมช่องลุงพลป้าแตนด้วยนะคะทุกคน1วันเสร็จค่ะทุกคนมันมี ป้าไปเจออะไรตรงไหนเนาะต้องโพสหรือตรงไหนไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าแซะเขาเดี๋ยวจะหาว่าแซะเขา <laughs> อะไรนะที่บอกว่าศาลเนี่ยศาลอะไร ศาล หลักบ้านหรือเปล่าศาลหลักบ้านที่ไหนไม่รู้นะ ทำข้ามปียังไม่เสร็จอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถนนเข้าวัดดอนสวรรค์เนี่ยทำ1วันเสร็จนะคะทุกคนนี่302เมตรนะคะ186คิวปูนนะคะทุกคนหนาด้วยอย่างหนาเลยนะอย่างหนาเลยก็ทีมชาวบ้านแล้วก็ทีมผู้นำก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวเสร็จ1วันนะคะทุกคนแล้วก็ขอบ
ค่ะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันอยากจะชี้ให้เห็น วิสัยของผู้หญิงคนนี้ เขาสามารถที่จะชื่นชมกับบุญกุศลที่เขาทำในการทำถนนเข้าไปในวัดครั้งนี้ได้โดยที่ไม่ต้องไปทำบาป เขาสามารถที่จะพูดเฉพาะเรื่องดีๆว่า เมื่อวานนี้เขาได้ไปร่วมกันกับชาวบ้านและก็ FC สายบุญของพวกเขาทุกคนมาร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันโอนเงิน ซื้อ ปูนซื้ออะไรมาให้การทำถนนเข้าวัดนั้นได้สำเร็จราบรื่นเพียง ในชั่ววันเดียวชั่วคืนเดียว ไม่ต้องรอไม่ต้องต่อไม่ทุกอย่างราบรื่นสม่ำเสมอ เขาสามารถจะพูดอย่างนี้ได้ เพราะมันก็เป็นเรื่องจริง ที่พวกเขาไปช่วยแล้วก็พากันขึ้นไลฟ์พากันระดมชักชวนให้ FC โอนเงินไปทำบุญไป เทปูนก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องดีของตัวเองอยู่แล้ว ทำไมจะต้องมา คอยตะคัดตะแคงว่าเอ๊ะไม่เหมือนกับศาลหลักบ้านที่ไหนนะทำมาเป็นปีแล้วยังไม่เสร็จนั่นเขาไม่ได้บอกบุญอะไรกับใครนะคะ เขาชักชวนกันแต่ชาวบ้านมีเงินตั้งต้น ที่มันไม่เสร็จอาจจะเป็นเพราะว่า ไอ้ผู้ใหญ่นิ่มอดีตผู้ใหญ่นิ่มที่เป็นขี้ข้าข้างไข่ข้างแคมของคุณนั่นแหละ เงินมีอยู่ตั้งนานเก็บมาไว้ตั้งนานแล้วไม่ขยับตูดไม่ขยับตัวทำอะไรไม่ลุกเก็บเอาเงินไว้เอาไปหมุนตรงไหนก่อนหรือเปล่าลาออกจากการเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังกำเงินก้อนนั้นเอาไว้ ต้องให้มีการพูดมีการทวงกันออกมา ถึงได้ยอมมอบเงินนั้นให้กับผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ พอผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ได้รับเงินมา เขาก็พยายามกันเต็มที่ ทุกคน มีกรรมการหมู่บ้านชาวบ้านช่วยกันออกกันคนละเล็กคนละน้อยทำนั่นทำนี่ ขนาดพระอาจารย์ก็เอาเงินกองทุนจากที่วัดดีก็บริจาคให้มา หลายๆคน FC ของแม่น้อง FC ของหลายๆคนที่อยู่แถวนั้นก็ช่วยกัน เขาก็ช่วยกันไปตามมีตามเกิดทำตามอัตภาพไม่ได้ทำเพราะเงี่ยนบุญอยากจะแข่งว่าของกูทำวันเดียวเสร็จกูจะต้องทำให้เสร็จกูเก่งกว่ากูดีกว่า FC กูรวยกว่า คุณลองคิดดูสิว่าถ้าทุกวันคุณไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้จะทำนู่นทำนี่และ FC ของพวกคุณจะต้องคอยโอนเงินมาให้พวกคุณได้ทำบุญ กระเป๋าฉีกไหมคะ พวกคุณจะทำอะไรเคยทำที่ไม่ต้องเดือดร้อน FC ไหมคะคุณเพิ่งจัดงานบวงสรวง แจงมาซิว่าคุณจ่ายอะไรไปในงานบวงสรวงบ้างที่เป็นเงินของคุณจริงๆแจงได้ไหมคะ FC จัดงานบวงสรวงให้ ถัดจากงานบวงสรวงไปทำบุญไปทำอะไร บอกบุญ FC ตลอด FC จ่ายตลอด พ่อคุณนอนโรงพยาบาล เดี๋ยวก็ต้องบอกบุญ FC อีกให้ FC ช่วย พ่อผัวคุณนอนโรงพยาบาล เดี๋ยวก็บอกบุญ FC อีกให้ FC ซื้อผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพของบริษัทคุณไปให้พ่อผัวคุณแดกฟรี ทุกอย่างบอกบุญ FC หมดยังมีหน้าไปเทียบกับ ศาลหลักบ้านที่กกอกอย่าลืมว่าโคตรเหง้าศักราชของคุณพวกคุณลูกคุณเติบโตมาที่นั่น ศาลหลักบ้านที่ไหม้ไปเนี่ย เป็นเพราะผัวคุณไปจุดธูปหรือเปล่าแต่ฉันเห็นภาพที่ผัวคุณไปจุดธูปแล้วประเภทจุดธูปแล้วไม่ค่อยจะดับปล่อยให้มันเป็นเปลวมีคนไปจุดธูปไปไหว้ไปบนบาน จนศาลหลักบ้านหลังเก่ามันไหม้ไป ฝีมือผัวคุณหรือเปล่าถามหน่อย สลึงเฟื้องคุณได้ช่วยศาลหลักบ้านที่เป็นศาลหลักบ้านของหมู่บ้านโคตรเหง้าสักราชของคุณไหมพ่อแม่คุณอยู่ที่นั่น วงตระกูลหลาโพของคุณอยู่ที่นั่นคุณยังใช้ชื่อสมพรหลาโพอยู่ ทำไมคุณถึงมาดูหมิ่นศาลหลักบ้าน ของหมู่บ้านตัวเอง หมู่บ้านที่เทือกเถาเหล่ากอตระกูลหลาโพของคุณ เติบโตอาศัยอยู่ที่นั่นทำมาหากินอยู่ที่นั่น สวนยางของคุณก็อยู่ที่นั่น ถ้าคุณเป็นคนดีจริง ไม่ได้ทำบุญเพื่อที่จะแข่งขันไม่ได้เงี่ยนบุญเพื่อที่จะ เอาบุญมารบร้างบาปความผิดของตัวเองแล้วก็ คุณจะไม่หลุด ความชั่วอย่างนี้ออกมา แม้คุณจะไม่ได้พูดคำหยาบแต่ความหยาบคายมันอยู่ในจิตใจของคุณในความคิดของคุณ ทำบุญเป็นเรื่องดีแต่ทำไมต้องไปแข่งขันต้องไปเปรียบเทียบโดยเฉพาะไปเปรียบเทียบเยาะเย้ยกับบ้านที่เปรียบเสมือนเป็นบ้านเกิดของคุณ ลูกคุณถูกเลี้ยงตั้งแต่เล็กจนโตที่นั่นนะ รากเหง้าของลูกคุณอยู่ที่กกอก ศาลหลักบ้านเป็นที่เคารพของชาวบ้านกกอกทำไมคุณดูหมิ่นน้ำใจชาวบ้านกกอกอย่างนี้ ไอ้พวกขี้ข้าข้างไข่ข้างแคนของคุณที่เป็นยูทูบเบอร์จากกกอก มันก็ยังเป็นคนกกอกอยู่ หรือคนพวกนั้นเห็นดีเห็นงามกับการดูถูกศาลหลักบ้านของตัวเองอีขาเบียดอีแม่พีอีเฮียอีหาอีสารพัดทั้งหลายอีย่าชีออกมาพูดสิ มึงเป็นคนกกอกกันหรือเปล่ามึงยอมให้อีดอกเนี่ยดูถูกศาลหลักบ้านของชาวกกอกได้อย่างไร ทำไมต้องเอามาเปรียบเทียบคะคุณทำดีเป็นเรื่องดีอยู่แล้วเป็นเรื่องสมควรโมทนาสาธุบุญด้วย แต่ทำไมต้องเปรียบเทียบ ศาลหลักบ้านของกกอก เขาทำไปตามอัตภาพที่มี แล้วอีกอย่างหนึ่ง งานเทปูนที่พวกคุณทำมันเป็นงานหยาบมันมีถนนที่เป็นถนนทางเข้าอยู่แล้วไม่ใช่ต้องมาถากทางต้องมาเริ่มอะไรทุกอย่าง มันมีถนนที่เป็นถนนลูกรังอยู่แล้วแค่ทำขอบด้านข้าง พอรถปูนมาก็แค่เขี่ยเท่านั้น เท่านั้นเองจริงๆ ที่พวกคุณเทปูนกันเนี่ยผูกเหล็กหรือเปล่าถ้าไม่ผูกเหล็ก ไม่นานหรอกค่ะมันจะพัง เมื่อไหร่ที่ถนนสายนรกเส้นนั้นพัง คุณจะเข้าใจว่ามันเป็นเพราะปากชั่วๆเพราะความเป็นดิฉันบอกแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ตรงไหนชิบหายที่นั่นเพราะความกาลีบ้านกาลีเมืองของผู้หญิงคนนี้จิตใจหยาบต่ำ สถุน แทนที่ถนนเส้นนั้นจะเป็นถนนสายบุญเข้าไปสู่วัด กลายเป็นคนกกอกที่ได้ยินคุณพูดแบบนี้แล้วมาเปรียบเทียบกันเขาจะสาปแช่งว่าไอ้ถนนเส้นนั้นเป็นถนนที่สร้างโดย เม็ดเงินของ FC ฆาตกร สร้างโดยขี้ข้าของฆาตกรไปร่วมสร้าง ชาวบ้านจำปาดงหมู่บ้านนั้น อยู่ใต้ผลประโยชน์ใต้อุ้งตีนของฆาตกร ผู้นำหมู่บ้าน สนับสนุนไอ้ฆาตกร ต่อไปถนนเส้นนั้นถ้ายังอยู่ แล้ววันที่20คุณกับผัวคุณตกเป็นฆาตกรในคดีฆ่าหลานตัวเองเนี่ย ทุกคนจะต้องมาดูถนนเส้นนั้นถนนสายฆาตกร นั่นแหละค่ะหมู่บ้านจำปาดงคนในหมู่บ้านจำปาดงชาวบ้านจำปาดงวัดดอนสวรรค์จะพินาศชิบหายเพราะปากของอีการีตัวนี้